ธวัชบุรีถิ่นไม้ยางนา ผ้าไหมชั้นดี ลำชีไหลผ่าน ปรางค์กู่คู่บ้าน ธัญญาหารมากมี สตรีโสภา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอธวัชบุรี ตั้งอยู่ที่บ้านจอมพล หมู่ที่ 2 ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการละไม ชัยทุม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปรัชญา คิดเป็น วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอธวัชบุรี เป็นองค์กรหลักในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง นำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด คือ รวมพลังสามัคคี เอกลักษณ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด คือ สถานศึกษาทางเลือกแห่งการเรียนรู้ มีบุคลากรจำนวน 23 คนประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ครูผู้ช่วย 1 คน ครูอาสา 2 คน ครูกศน.ตำบล 15 คน นักจัดการงานทั่วไป 1 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์จ้างเหมา 1 คน สรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมา
หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551
การดำเนินงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เชื่อมโยงกับนโยบาย กศน. สู่การปฏิบัติกระบวนการเรียนการสอน ให้เข้ากับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ เช่น การเรียนในรูปแบบออนไลน์ การเรียนในรูปแบบ on hand การเรียนในรูปแบบ on-site
มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 1,101 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาจำนวน 1,115 คน
และได้วางแผนการจัดกิจกรรมให้ครอบคลุมตามแนวทางการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษการประกวดโครงงานด้านวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด ส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดโครงงาน จักรยานไฟฟ้าแบบเพิ่มประจุแบตเตอรี่ด้วยการปั่น การศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตร 6 ชั่วโมงดังนี้ การทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า การทำไม้กวาดดอกหญ้า การทำส้มเนื้อวัว การทำส้มปลาฟัก การทำปอเปี๊ยะทอด การทำสายคล้องแมสจากลูกปัด การทำปลาทูนึ่ง การทำไข่ทรงเครื่อง รูปแบบอาชีพระยะสั้น หลักสูตร 40 ชั่วโมง ดังนี้ การทอผ้าสไบขิด การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การเสริมประสิทธิภาพการเพาะเห็ดนางฟ้านางรม การทอธงผะเหวด การสานหมวกจากเส้นกก การออกแบบและตัดเย็บเสื้อสตรี การทอผ้าพื้นเมืองลายหมี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ลดเสี่ยง เลี่ยงภัย ใส่ใจกฎจราจร กศน.อำเภอธวัชบุรี โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ การทำแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อชนิดสเปรย์ และการทำสายคล้องหน้ากากอนามัย โครงการอบรมให้ความรู้ รู้เท่าทันยาเสพติด โครงการพัฒนาทักษะชีวิตดูแลสุขอนามัยใส่ใจสุขภาพ โครงการอบรมเพศวิถีศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอธวัชบุรี โดยใช้สื่อจากสสส. เป็นสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีการจัดกิจกรรมดังนี้
โครงการพัฒนาสังคมและชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โครงการพัฒนาสังคมและชุมชนรักโลกปลูกป่า รักชีวาปลูกต้นไม้ โครงการพัฒนาสังคมและชุมชนแหล่งเรียนรู้สู่ภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผลที่เกิดกับผู้รับบริการ ทำให้เกิดทักษะชีวิตในด้านการคิดวิเคราะห์ การคิดตัดสินใจ แก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างสัมพันธภาพ ใช้ทักษะการสื่อสาร รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ครอบครัว และสังคม ด้วยความรู้ ความเข้าใจ และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ โครงการอบรมวิถีโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสืบสาน รักษา เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเศรษฐกิจพอเพียง อยู่พอเพียง เลี้ยงตน พืชผัก พืชผล เลี้ยงชีวิต ผลที่เกิดกับผู้รับบริการ ผู้เรียนมีความตระหนักรู้ มีความสนใจ นำความรู้ประสบการณ์จากหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้นแบบสามารถถ่ายทอดให้กับชุมชนได้ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการบริหารห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ผ่าน QR Code โครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาดทุกวันศุกร์ มีตลาดนัดชุมชนที่ด้านหน้ากศน.อำเภอธวัชบุรี บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ผลที่เกิดกับผู้รับบริการ ผู้รับบริการสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ไปใช้พัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม
ส่งผลให้ได้รับรางวัลบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัด
โครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน. โครงการจิตอาสาสำหรับนักศึกษากศน.เราทำดีด้วยหัวใจ โครงการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ เกิดจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน. จัดร่วมกับรพ.สต.ตำบลเมืองน้อย และรพ.สต.ตำบลไพศาล กิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยจัดที่รพ.สต.ตำบลมะอึ